พี่ขอกดปุ่มหนึ่ง
ปุ่มไหนวะเป่ายิงฉุบ
คือกดที่ไม่ใช่สีแดงไงพี่ที่แบบ คือกดอะไรพี่อันไอที่ตรงนี้หรืออัน
อันไหนก็ได้
ดวงครับดวง
เออ กดเลย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายไอ้เหี้ยตกใจ
เย็นแล้วแค่เราโอเค
ไอ้พีไอ้สัตว์กูบอกแล้วกดสองมึงกดทำไมหนึ่งก็กูจะกดสองอะมึงไปกดหนึ่งอะ
มึงกด
พี่เอาเมื่อกี้โดนแขนไหมครับ
ผมได้กลิ่นความมันนั่นเนี่ย
พี่เอาเมื่อกี้โดนแขนไหมครับ
อุ้ยสนุกอ่ะ
อ๋อแถวๆนี้ครับ
โอเค
แถวๆนี้ครับ
เจ็บไหมครับ
อันนี้ปิดเลยใช่ไหมครับพี่
แขนกระโดนจะเฉียวแต่แถวๆเนี้ย
อันนี้ปิดเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
ได้ครับ
อ๋อ
อันนี้
แปลว่าเรากดผิดปุ่ม
ใช่อย่างนี้ถูก
พี่ตั้งเลขอะไรไว้เมื่อกี้
หนึ่ง
อ่า
โอ้โห
ก็กูจะกดสองมึงกดหนึ่งทำไมล่ะพีค
อ่าผมรู้สึกว่าผมได้
เฮ้ยมันว่ะมันว่ะเอาอีกดิ
เฮ้ยสนุกหรือว่าแบ่งเป็น2-2ไหม
เออเอาไหม
ว่าต้องเล่น2-2อ่ะ
เออมันต้องเรียนของ
ไม่งั้นพี่เขากันถังเมื่อกี้ไม่ไหว
เออ
อ๋อ
แต่มันหมดแล้วป่ะ
ได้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 
โคตรมันนะพี่
อุ้ยสนุกสนุก
ตื่นเต้นไหม
โอ้
ตื่นเต้นสุดๆอ่ะ
แล้วใครกดระเบิด
ไอ้พี
ขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมดีใจมาก
โอเค
อ่าครับ
เฮ้ยสนุกสนุก
อย่างมันน่ะ
ไม่ไอ้เหี้ยเอาจริงไหมกูรู้เลยเว้ยไอ้ตอนแรกอะที่กูจะกดตรงนี้ใช่ไหมแล้วแบบมึงกดใช่ไหม
สนุก เออ
กูได้ยินเสียงเลยแม่งเจี๊ยกูไป กูรู้เลยแม่งระเบิดแน่
กูวิ่งแล้ว
กูได้ยินเสียงกูรู้แล้วแม่งระเบิดแน่
อ๋อ
ไอ้ยังไฟขึ้นพอดี
อย่างมันน่ะ
เสียงมันรู้เลยว่ามันจะระเบิดอะ
สนุกสนุก จริงๆอูถ้ามีประทัดมันก็จะเหมือนจริงแต่ถ้าเกิดเราเล่นแบบซิมแบบคล้ายๆก็แบบเอาเป็นว่าถ้าไฟแดงก็คือเราแพ้
อ่า
อืม
แปลว่าถ้าอย่างนี้ก็คือ
ไม่ประทัดก็ได้ไงมันก็ได้ยินกันทั่วไง
พี่ชนะ อ๋อแต่
ว่าแม่งระเบิดแล้วจบเกมไง
แปลว่าเราไม่มีประทัดหมดแล้วเหรอครับ
อืม
มีอยู่
มีอยู่เอา
ได้อีกหลายเกม
เฮ้ย เดี๋ยวหาตังค์เชื่อพี่เขาซื้อมาทันแล้ว
สรุปว่านะพี่ โอ้โห
อ่าครับ
หาตังค์ช่วยพี่เขา
ไอไอประทัด
งั้นเราเล่น 2-2
ซื้อประทัด
เนี่ยครับกล่องหนึ่งผมซื้อ15 บาทนะ
อ่าฮะ
มันถูกมากถูกมากครับไม่ต้องกลัวเลย
แม่น
โอ้สนุก
สนุกอ่ะ
หรือวะ
เมื่อกี้วิ่งหลอดไปแล้วอ่ะ
อืม
มันสนุกตรงกดนี่แหละ
ใช่
คือไอตอนยิงกันเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เมื่อกี้ผมว่าที่มันง่ายไปเพราะว่าพี่เขามีคนเดียวได้แหละ
เออก็ตอนแรกกูมาเห็น
งั้นเดี๋ยวตาต่อไป 2-2
หลังพี่เขาแล้วก็กด
ได้เอาของมาเตรียมก่อน
งั้นเอาอย่างนี้
เดี๋ยวพี่สลับ
จริงๆอ่ะถ้าผมว่านะพี่ถ้าพี่ว่างไหมตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เอาเราให้แบบเอาให้ยากกว่าเดิมคือ เราไปวางระเบิดเราไม่ต้องให้เขารู้ว่าวาง
โอ้ยมันยากเกินอย่างนั้นอ่ะ
วาง
อ๋อ
มันยากไป
แต่จริงๆน่าเล่นนะ
มัน
ยากไป
ถ้าเป็น มันก็ได้นะถ้าเป็นในเกมก็คือวางเฉพาะที่มันเป็นบ้านหลังใหญ่อะครับ
ครับ ครับ แล้วให้ฟังเสียงแล้วไปเอา
อ่าครับ
ก็แล้วแต่ พวกนายเล่นไม่ใช่เราเล่น
ไอ้น้ำยิงโดนพี่เขาได้วะตอนแรกกูเห็นหลังพี่เขากูกดไปไม่โดนสักเม็ดเลย
อ๋อครับ
ใจหายเลยตอนแรก
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ชนะ
ครับ
แล้วเราปิดยังไงอ่ะ
นั่นดีครับ
ไอโฟนหายไปไหนเนี่ย
นั่นดี เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันระเบิดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรา
ถอดได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ เขา
ไอโฟนหายไปไหนอ่ะ
เข้าไปแล้ว
เข้าไปไหน
ไปเข้าไปแล้วโอเค
เข้าไปไหนอ่ะ
ทีมมึงชนะ
เข้าไปแล้ว
ทีมมึงชนะ
ฮะ
ทีมมึงชนะ
ใคร
เพราะพี่เขาโดนยิงกูก็โดนยิง
ไม่ใช่เหรอใครยิงพี่เหรอ
เออ
เอ้า
น้องครับ
เอาผมเหรอ
เออ
เอาที่ผมยิงเข้าประตูไปนะครับ
อยู่รถตู้ไหมเนาะ อยู่รถตู้ไหมเนาะยิงเข้าประตูไหมเนาะ
ใช่อยู่รถตู้
ครับครับผมเอง
กูโดนไอ้น้ำยิง
เอ้า อ๋อ
เออลืมบอก ถ้าเกิดระยะใกล้อ่ะถ้าเกิดกูเห็นมึงกูพูดยูเดมึงตายเลยนะ
ตายตาย เออตายคือยกมือนะใครพูดก่อนชนะ
ไม่ถ้ามันใกล้เกินอย่างเงี้ย
ใช่ใคร
เดี๋ยวพี่มันยาก
เมื่อกี้บังเกอร์ต่อบังเกอร์ไง
ใครพูด พูดเลยใครแบบใครเห็นก่อนก็พูดเลย มันนะพี่ผมว่ามันมากนะ สนุกนะ หนุกเหรออย่างงี้หนุกเหรอ
ไอ้ต่อยเกมนี่ต่อยเกมนี่ระเบิดยังไม่ระเบิดเลย
ชอบเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้ที่โดนไอ้พีคไอ้พีคตอนแรกก็บอกว่าอะไรนะกูโดนยิงใช่ไหมที่โดนยิงครั้งแรกแล้วแม่งอยากเล่นอีกแล้วอ่ะ
มึงโดนกูใช่ไหม
เออเต็มหลังเลยวิ่งมาจากไหนวะไม่เห็นเลย วิ่งไล่นะกูเหรอกูเห็นไอ้น้ำมากดอยู่เลยกูรู้ว่ามึงอยู่ไหน
โดนแล้วโดนแล้ว
จบจบจบ เมื่อกี้ที่อยู่บ้านกลางเหรอ
ผมอยู่ โซนเนี้ยครับ เนี่ยโซนเนี้ย
มองไม่เห็นเลย ไปเลยไปเลย มันกี่นาทีแล้ว มันกี่ปีแล้ว
ไปโดนอะไร ไอ้เหี้ยเนี่ยยิงเข้าหัวกูจะเจ็บชิบหายมึงอ่ะ
โดนหัว
เออ
อีก390 วิ
เลือดออกไหมอ่ะ
ต่อเลยไหมครับ
ไหนกล้องมาดิ
ได้ครับ
ไหนอะไร
เฮ้ยยากอยู่อ่ะ
ไม่มีอ่ะแรงๆหน่อย
กูยิงเข้าหัวไอ้โป๊เฉยเลย
เชี่ยกูวิ่งหลบตั้งนานที่กูซุ่มตั้งนานไอ้อ่ะ
เออ
กูยิงโดนไม่โดนไอ้น้ำเลยสองรอบอ่ะไอ้เหี้ยกูจริง
จริงๆอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว นาฬิกาหยุดแล้ว นาฬิกาหยุดแล้ว หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
มันไม่ระเบิดเหรอพี่
ก็ ผมปิดมันตันไง
อ๋อ เขาปิดทัน เขาปิดทัน โอ้โหพี่เขาชนะ
พี่ไม่โดนเลยผมสแปมมาโคตรเยอะไม่อ่ะ
เชื่อพี่เขาดี ไม่เมื่อกี้ผม
วิ่งมาแล้วผมมา
กดแบบกูสแปมมารัวๆเลยพี่
ผมวิ่งมาแล้วผมมาอยู่เนี่ย แล้วผมก็แบบฟึบแล้วก็กึกกึก
กูแล้วโดนระเบิดทีมีกี้เลยกู
ครับ
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก ที่เราไม่เห็นได้ไงวะ
ไม่กูเห็นแต่กูสแปมมาแล้วแต่กูยิงไม่โดน ระเบิดพันกูเลยตีซีอ่ะ เออจบครบอ่ะ ไม่ระเบิดเนี่ย ไอ้น้ำไอ้เหี้ยพีมึงเห็นช็อตเมื่อกี้ไหมที่กูบอกมึงว่าสองอ่ะเฮ้ยมึงวิ่งมาหากูกูขออยู่หน้ากูบอกเงี้ย แล้วไอ้ช็อตเนี่ยกูออกมาอย่างงี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยน้องแม่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย แล้วแบบ
กูนั่งอยู่นี่เลยพี่ยิงกด
ไม่ไอ้น้องแม่งไปกูแบบ
พร้อมไหม พร้อมไหม
จบเกม
จบแล้วเหรอ
คืออะไร แก้แล้ว
ลองแก้ดูครับ
เราถอดเลยเหรอครับ
อ่า
ลองแก้ไหม
อ่าครับ
กดตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเนอร์ จะลองเล่นแบบแก้หรือว่าจะแก้นอกเกมเลย
ลองเล่นแบบแก้เอ้ยไอ้น้ำลองมาแก้ดิ มาแก้ เร็ว มาแก้ระเบิดลอง มาลองมาแก้ระเบิด เร็วเดี๋ยวระเบิด โอ้คนเนี่ย
มา
มึงโดนพี่เขายิงหรือโดนกูยิง
โดนมึงยิงอ่ะเข้าแขนกูเฉยแอบอยู่อ่ะ
อ่า เคยลองปุ่มไหนสักปุ่มดูก่อน
ไอ้มือสั่น
เฮ้ยอย่าเพิ่งแก้ได้ไหมเอาโทรศัพท์มาอัดคลิปเอาโทรศัพท์มาอัดคลิป
น้ำเบอร์3นะ1 ถึง 5เรียกอะไร เรียกอะไร1 ถึง 5
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอไอพิมอน
เออ
โอ้ตื่นเต้นว่ะ
เลขหนึ่งเอาไปแล้วเขามันไม่โดนแล้วหนึ่งอ่ะ หนึ่งนี่ไง
มึงวิ่งไปไหนวะกูวิ่งมาหลังรถเนี่ย
มาครับ เกมใหม่ แก้อะไรแก้รหัสระเบิดนะครับ
อ่า
เอาละครับหนึ่งครับ
หนึ่ง
สองสาม
เฮ้ยอธิบายก่อนถ้าขึ้นปุ่มแดงตรงนี้นะครับ
ถ้าตรงนี้สีแดงครับระเบิด
ระเบิดนะครับพร้อมนะครับ
หนึ่ง สองสาม
ยังไม่ระเบิดนะครับ
เหลือเท่าไหร่เหลืออะไร
เหลือ2 3 4 5
สองสามสี่ห้า สี่ หนึ่งสองสาม
<laughs> ถูกแล้วครับถูกแล้วนะ
เหลือสองกับห้าใช่ไหม
ไม่เว้ย ไอหนึ่งเนี่ยคือเปิดเว้ยคือเราต้องปิดคืนเว้ยเมื่อกี้คือเราเปิด
แล้วปิดเลยหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยเหลือแค่ 5เปิดอะแต่2มันเปิดอยู่2มันเปิดอยู่แต่5มันยังไม่เปิดเว้ย
5 กับ 2 ใช่ไหมครับ
กดสองเลย หนึ่งสองสาม
เอา
เอ้า
เอาแล้วคือไงอ่ะ แล้วคือไง กดพร้อมกันแม่งเลยสี่ปุ่มไป หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งหรือว่ามึงลองปิดอย่างนี้ดิ
ฮะ
ลองปิดทีเดียวครับ
เออเราปิดไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดเดียวสี่ปุ่มเลยเหรอ
เออ อันนี้คือ
ไอ้มึงวิ่งทำไมมึงคนไทยวิ่งทำไม
ระเบิดเหรอ
ใช่ครับระเบิด
เออดิ
เรียบร้อยครับประมาณนี้
ระเบิดไปเอามึงได้ยินเสียงอะไร
โอเคเฉลยก็คือปุ่ม C ครับ
อ๋อสุ่มสี่
อ๋ออ้าวแล้วทำไมเรากดตอนแรก
เอ้าเมื่อกี้ผมปิดอย่างนี้หมดทำไมมันถึงไม่ระเบิดครับ
มีแหมปุ่มหนึ่ง
เมื่อกี้ถ้าเรากด5เราชนะแล้วเอ้ยไม่ใช่นะไม่ระเบิด
เออ
อืม มันมีห้าปุ่มไงครับ
โอ้โหเหี้ยยากอยู่เลย
อุ้ย ยากอยู่เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูเกือบถูกนะถ้าเมื่อกี้กูกด5เพราะเมื่อกี้กูไป1
อืม
2 3แล้วจะไป5เลยอะ
อืม
เกือบอะ เฮ้ยแต่ก็ไม่ยากมากนะถือว่าได้อยู่นะ
อ่าครับ อ่าครับมันบ่ได้ยากครับมันแบบทำมาระทึกตื่นเต้น
แต่ตื่นเต้นอยู่นะตอนกดไอโฟนมือสั่น
อืม
ไอตอน4อะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูโผล่มาพี่แม่งปัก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 
ไม่ตอนแรกกูวิ่งมาหลังกล่องนี้ใช่ไหม
เต็มตัวเลย
โทษ
แล้วกูไม่เห็นใครเลย
มันไม่เจ็บไอ้เหี้ย
แล้วกูก็ขึ้นมานี่ใช่ไหมขึ้นมาปุ๊บกูเห็นไอพีกินตรงนี้นั่งสแปมสแปมสแปมปุ๊บกูมาโดนแขนกูเว้ยกูตะโกนว่าโดนแล้วโดนแล้วไอ้เหี้ยพีก็ยิงปั๊บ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 กูบอกโดนแล้วโดนแล้วไอ้พีก็ปั๊บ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 วิ่งไม่หยุดสักทีไอ้เหี้ย
<laughs>
แปลว่าถ้าเกิดเรากดอย่างเงี้ย
อืม
คือไงครับเมื่อกี้ไอ้คือถ้าอย่างเงี้ยคือปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมกดลงไปมันถึงทำไมมันถึงไม่ระเบิดครับ
ก็มันมีอยู่ปุ่มหนึ่งไงที่ห้ามกดไงครับ
อ๋อคือมันกดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มันเหมือนกับผมจะอธิบายอะไรดีอะ คือเหมือนกับว่าไอ้ปุ่มนั้นอะ พอกดปุ๊บแล้วมันก็เหมือนไฟมันเขาเปิดไฟอะครับ มันแค่นั้นเลยอะ
อ๋อ
เออ
มึงวิ่งทำไมเนี่ยคนอื่นเขายืนกันหมดอ่ะมึงวิ่งทำไม
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวนะแปลว่าถ้าเราเซตรอบหน้า เซตไหม อย่างนี้สมมติอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันต้องปิดสี่งั้นขึ้นไฟแดง
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าไอ้กล้องเนี้ยมันจะมีปุ่มหนึ่งที่ ห้ามไปโดนน่ะแค่นั้นเอง แค่นั้นเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
มึงก็เปิดทุกปุ่มอย่างเงี้ยเปิดอย่างเงี้ยแต่มึงห้ามกดสี่อ่ะ
เออนั่นแหละครับ
อ๋อเมื่อกี้เลขสาม
อ๋อเมื่อกี้เลขสามนี่
เออครับ
งั้นรอบหน้าเราเปิดไว้อย่างนี้เอาไง
อ่าครับ
อ่ะปึ๊บ เอาไม่ใช่อ๋อเราไว้อย่างนี้
อ่าครับ
รอบหน้าเราไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็สุ่มเอา
ใช่ครับ
สุ่มเอาแล้วก็กดปิดรอด รอด
อ๋อคือไม่ใช่ถ้ากูรอดหมดแล้วคือกูต้องมาสุดท้ายที่เลขห้าเพราะเลขห้ามันคือเลขฟิกเปิด
อ่า อ่าใช่
อ่าใช่ครับแต่เลขห้าเนี่ยก็คือสวิตช์หนึ่งเหมือนกับทั้งสี่อันเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
เป็นแค่สวิตช์แบบสวิตช์เดียวกันแต่มันอยู่คนละตำแหน่งกันเฉย
นี่ นะ
งงอ่ะ
ๆมันเป็นสวิตช์เดียวกันครับแต่คนละตำแหน่งเฉยๆครับ
มึงก็ต้องกดปิดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ฟังกันดิอันเนี้ยคือเลขห้าตอนแรกเลขห้าจะเป็นอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าสมมติเปิดแล้ว
มันก็แล้วเราก็กดอย่างงี้ถูกไหม
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วก็กดห้า
ไม่แล้วก็กดคืน ฮะ
ไม่มึงไม่มึงเปิด5อยู่
แล้วก็ค่อยๆปิด
เออ
อ๋อคือถ้าเกิดเราแก้ได้สามอันแล้ว
อันนี้ทำมาจากโฟมหมดเลยเหรอวะ
เออ
ทั้งหมดเนี่ยนะ
เออ
เราทำได้ 3 อันแล้วแล้วเราก็
นึกว่าหิน
โฟม
กดปิดทีเดียว
ใช่ครับ
เก็ตละอ่ะถ้าทีหลังมาอันนี้แต่ถ้าเกิด
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
สมมติถ้าเกิดเปิดไว้แล้วเราเป็นเลข3เราค่อยปิด อันนี้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
อ๋อ
อ่าครับง่ายไหม
โอเคง่ายละ
อ่าครับเข้าใจแล้ว
คือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดมันไม่ขึ้นแดงกดซ้ำอีกรอบที่ปุ่มที่เรากดไปแล้วมันก็จะดับ
อืม อืม
อืม
ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ฮะ
ต้องกด5 ด้วย5มันคือปุ่มฟิกอะ
อ๋อห้าก่อน อันนี้เปิดไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นปุ่มหนึ่งมันเป็นแค่ปุ่มหนึ่งเหมือนกับสี่ปุ่มเนี้ยครับ
ปึ๊บ ครับงั้นเราเปิดปึ๊บ
นั่นแหละ
แล้วผมก็กด1 2 4
แล้วกดกลับแล้วก็กด5เออ
โอ้เชียยากอยู่นุ้ย
ลองเอา
ก็คือต้องถ้ากดครบ4ปุ่มแล้วอ่ะไม่ระเบิด
กดนี้ก่อน
อย่างนี้
ก็คือต้องกดคืนแล้วกด่เลข5
ไม ทำนี้ก่อน
อ่ะ
3 2
คืออย่างนี้
อ่ะ
นี่
เนี่ยคือ
ไอ้ไม่ได้
คือโดน
ตายเลยเงี้ยแล้วก็กดคืนไม่กดทุกปุ่มคืนก่อนทุกปุ่มคืนแล้วก็กดเลข5เก็ตยัง
ไม่อย่าเพิ่ง
อ่า
เกตละโอเค
แค่นี้เองครับ
อ๋อ
เข้าใจละ
โอเค
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไป
อืม
อีกสักเซตไหมแล้วเรา
จานเลยก็กลับเลย
เดี๋ยวถ้าพวกผมมาเล่นเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ในไลน์เลยพี่
อ่าครับ
มาเราเล่นอีกสักตาเดียวก่อน
เดินมา
อ๋อมันก็จะเหลือขั้วอย่างนี้
อ่าครับผมก็เอาสีเหลืองเก็บไว้แล้วสีส้มเนี่ยก็ทิ้งไป
ตัดออกไปเลย
อ่าครับ
โอ้โห เนี่ยเหนื่อยอ่ะ
ไม่แอบอ่ะ
ของแม่เนี่ย
ฮะ
ไม่ขอแม่สักทีโอลืมกลาว่ะ
อยากตายแต่ รู้อยู่แล้ว
แม่ไม่ให้
มันก็ลองเราลองมาแก้ระเบิดนะครับมา เริ่มจากปุ่ม
ขอโทษ
อะไรนะครับ
อ่า
พี่ชอบเรื่องไหนครับ
โหเบอร์สองครับ
การนี้อ่ะ พี่ จะวิ่งไหม พี่จะวิ่งไหม ว้า ไอ้เจ้าคนถ่ายไม่วิ่งแล้วเนี่ย
อันนี้คือ เจอแจ็คพอตนะครับ
บังเอิญมากเลยอ่ะนี่ผมตะกี้ผมไม่ได้คิดเลยนะ
เบอร์สองคือ
ผมพูดไปอย่างนั้นอ่ะ
เบอร์สองคืออันนี้นะครับคือชนวนระเบิดนะครับเรียบร้อยครับ
เออ
สนุกมากครับ
เบอร์สอง เบอร์สองทีเดียวแจ็คพอต
โห
เฮ้ยมาแล้ว
โอเค
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
เอ้ยน้ำระวัง ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวถ้าพวกผมมาเล่นนะเดี๋ยวผม add พี่ เลยพี่ชื่อพี่ใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่าครับ ครับ ผมครับ
เดี๋ยวผมเอาลง
ผมพัฒนศักดิ์อะครับถ้าเฟซบุ๊กพัฒนศักดิ์อะครับ
เขียนไงครับ
พอพานไม่เห็นอากาศขอผู้เฒ่าครับ
ไหนจ้ะ
โคตรมัน
พอผู้เท่า
เนี่ย
เท่าอยู่ไหน เท่านี้
นอนหนู
ใช่ไหม นอนหนู
สพสลามเห็นอากาศ กอไก่ดอเด็กสระอีกะลัน
สพศาลาไม้หันอากา
อ่าครับถ้าเจอรูปหน้าที่เป็นการ์ตูนขาวดำมาถูกแล้วครับ
ชื่ออะไรนะ ลองพี่ลองพิมพ์ก่อนก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ลบเลยก็ได้ไหม
เกมอ่ะ
โอ้
อย่างมันน่ะ
เรียบร้อยเลขสอง
นี่
ไอ้เหี้ยพีออกอาการเฉย
อ๋อนี่มัน YouTube นี่
ยูทูบเหรอครับ
อันนี้ช่องผม ช่องผม
ได้ครับเดี๋ยวกดติดตามไว้ก่อนก็ได้พี่
อ่าครับ
ไปนะ ปีโป้
นี่หน้าการ์ตูนนะครับ
อันนี้นะครับ เรียบร้อยครับ follow ไปแล้วผมกด
อ่าครับ
ไลค์ไปก่อน นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
อ่าครับ
ชื่อชานพีคชานชนกครับ
ครับ
ในเฟซขอบคุณครับ
อ่าครับ
ครับ
โอ้ของเล่นสนุกมาก
นี่ครับ อ่าครับ
โอ้
เออผมดีใจมากเลยอ่ะ
<laughs>
อ่าครับ
เราเป็นกลุ่มทดลองกลุ่มแรก
กลุ่มชุดอะไร ที่สนุกนะ สนุกมาก